ช่วงใกล้สิ้นปีพี่น้องมูเซอเปิ้นย่าอย่างกัน วันนี้ SOMPOCH KHOT LO จะปามาพอมากอยฮีตฮอยวัฒนธรรมต้อนรับปีใหม่มูเซอกันนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้านมูเซออำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าการจัดปีใหม่มูเซอนั้นเปิ้นจะจัดกันอย่างยิ่งใหญ่ขนาดเลยครับ จะมีพี่น้องมูเซอจากที่อื่นทั่วประเทศไทยมารวมกันอยู่ที่นี่ เพื่อสืบสานวัฒนธรรมและทำกิจกรรมร่วมกันครับ และที่ทุกท่านรับชมกันอยู่ตอนนี้ก็คือส่วนหนึ่งของการจัดเตรียมงาน ขอบอกเลยว่าบ้านกู้หลังคาเปิ้นเตรียมหลัวไว้นักขนาด อันนี้เป็นการจักสานไม้ไผ่เพื่อเอาไว้ใส่ข้าวนุกงานนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นการเกี่ยข้าวหื้อหมู ขอบอกเลยว่าหมูที่ใจในงานบุญปีใหม่มูเซอนั้นบ่ต่ำกว่าปันตั๋วแน่นอนครับ และที่ขาดบ่ได้เลยก็คือกีตาร์ลาฮู เครื่องดนตรีเก่าแก่ของพี่น้องมูเซอเพื่อเอาไว้เต้นในงานจากคือครับ ถ้าทุกท่านมาแอ่วมูเซอตอนนี้ก็จะหันเปิ้นเย็บผ้าอยู่ นั่นคือการเย็บเสื้อผ้าตั๋วใหม่เพื่อเอาไว้ใส่ในงานปีใหม่มูเซอโดยเฉพาะเลยครับ การเย็บผ้านั้นจะเย็บใหม่ทุกปีเลยครับ ส่วนใผที่สนใจผ้างามๆแบบดั้งเดิมนี้ก็สามารถเอิ้นมาได้เลยนะครับ พี่น้องมูเซอเปิ้นฮับทำอยู่ครับ สุดท้ายนี้ผมขอเชิญชวนกู้คนมาแอ่วงานปีใหม่มูเซอฮับชมวัฒนธรรมความแตกต่างที่งดงาม วัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่นี่ หมู่บ้านมูเซออำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ครับ